ใครอะ
เอ้ยว้าย
จะหนีไปไหน
เฮ้ยช่วยด้วยจ้าเอ้ย
สวัสดีค่ะ ศันสนีย์ วัฒนานุกูล สมานวรวงศ์ค่ะ ให้เสียงเป็นโนบิตะค่ะ ผูกพันกันมานานมากเหลือเกินนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ 2525 การผูกพันกับโนบิตะเนี่ยมันเริ่มขึ้นแบบมหัศจรรย์มาก มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นโนบิตะเข้าไปทุกทีทุกทีแล้ว สนุกมากเลยนะคะ เท่าที่พากย์มายังไม่เคยเจอเรื่องตอนนี้เลย เป็นตอนที่แบบว่าสีเส้นสายของการ์ตูนสวยมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่จินตนาการถึงอนาคตได้แบบมหัศจรรย์มากเลยทีเดียว
โอ้ยเจ็บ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 โหจะบ้านในใจแอนเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มพากย์แล้วก็เป็นตัวโนบิตะมาเนี่ยความพิเศษของโดราเอมอนอยู่ที่ว่าทุกคนในครอบครัวอยู่ร่วมกันแล้วดูด้วยกันแล้วก็สนุกด้วยกัน เพราะว่าเนื้อหาของเขาถึงแม้ว่าจะสร้างกันมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ว่ามันยังเป็นชีวิตประจำวันของคนปัจจุบันนี้อยู่ ซึ่งจะทันสมัยอยู่เรื่อยแล้วก็จะไปสู่โลกอนาคตอยู่ตลอดเวลา
ก็ฉันเพิ่งจะโดนใจแอนเล่นงานมาน่ะ
อยากจะขอเชิญให้ทุกๆคนนะครับโดราเอมอน The Movie ตอนบันทึกการสร้างโลกของโนบิตะติดตามดูกันได้เลยนะครับ